ตอนนี้เราก็ถึงภูป่าเปาะแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นต้นป่าต้นไผ่เปาะค่ะ ไผ่เปาะนะคะจะมี จะมีเป็น ลำต้นที่เปราะมากเลยนะคะ ส่วนที่เขาเรียกว่าตรงนี้เป็นภูป่าเปาะนะคะ คือ โซนนี้จะมี ไผ่ไผ่เปาะเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวของภูป่าปอนะเป็นของชุมชน ชุมชนบ้านหอยที่เป็นคนสร้างขึ้นมานะครับ เป็นของชุมชนนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับหน่วยงาน หน่วยงานของรัฐนักท่องเที่ยวจะเริ่มเข้ามาก็เดือนตุลานะครับ แต่ว่ามันจะเป็นฤดูหนาว
เรามาถึงแล้วนะคะ จากราชภัฏนครราชสีมานี้นะคะ ขึ้นป่าเปาะนี่คือรถโดยสารของเราคันหนึ่งนะคะเราก็จะนั่งกันทั้งหมดหกคน เด็กๆน่าจะชอบนะ <laughs> ไกด์แฮมไกด์เอค่ะ <laughs> ทักทายหน่อยค่ะ ไกด์แฮมไกด์เอคือ ผู้โดยสารกิตติมศักดิ์นะคะ <laughs> รู้สึกยังไงบ้างคะ เคยนั่งรถแบบนี้หรือเปล่า ตื่นเต้นมากๆ <laughs> ตื่นเต้นมาก อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของฉันเหมือนกันนะคะ กับการนั่งรถแบบนี้ มั่นมากนะคะ เรานั่งข้างหน้าเลยทีเดียว โอ้โห ตอนนี้กำลังขึ้น slope แบบนี้ก็มีนะคะกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะลงดีไหม <laughs> ห้ามรถขึ้น แต่ตอนนี้รถกำลังจะพาเราขึ้นนะคะ ห้ามรถขึ้นค่ะ บัวตองข้างทาง สวยงาม อ๋อ ดอกบัวตองเขียวชมพูอันนี้ก็ใกล้จะถึงจุดชมวิวจุดแรกละ บ๊ายบายหน่อยเจ๊บอส
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะฟูจิเมืองเลย <laughs> วิรายการตลาดมากด้านหลังก็จะเป็นวิวที่สวยงามมากๆนะคะ
รถเราก็พร้อมแล้วนะคะ ไกด์แฮมนั่งเต็มรถเลย
พร้อมแล้วค่ะอาจารย์คะเชิญขึ้นรถได้เลย
ค่ะโอเคค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงจุดสุดท้ายแล้วนะฮะของภูป่าเปาะนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปอีกประมาณสักสองร้อยห้าสิบเมตรนะฮะไปชมวิวสวยงามสามร้อยหกสิบองศา
อ่ะ องศาไปกันเลยค่ะ ซึ่งเป็นจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ที่เราจะสามารถมองเห็นของฟูจิเมืองเลยนะคะ เพื่อนร่วมทางของดิฉันนะคะ นางสาวอ้อแอะนะคะ ซึ่งกำลังจะแซงฉันไป ฮึบฮึบไหมคะอ้อแอะ เป็นยังไงบ้างคะอ้อแอะ
มันชันมากเลย
<laughs>
นี่นะคะเป็นทริปจำลองของนักศึกษาชั้นปีที่ สาม สาขาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่จังหวัดเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ภูป่าเปาะค่ะ ภูป่าเปาะมีอะไรบ้างคะ
ตรงที่เห็นข้างหลังนะคะ ที่เหมือนรูปทรงคล้ายภูเขาไฟฟูจินะคะ คือภูหอค่ะ และข้างหลังนะคะที่เป็นภูที่ตัดราบนะคะ ก็คือภูหลวงค่ะ ฝั่งนู้นก็จะมีภูกระดึงค่ะ ภูกระแตค่ะ ภูหอนะคะจะสูงจากระดับน้ำทะเล เก้าร้อย เมตรค่ะ และมี ตัดที่ส่วนปลายของภูนะคะ ก็จะคล้ายกับภูเขาไฟฟูจิของประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะแล้วก็อยากให้นักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะที่ขึ้นมาเที่ยวชมที่นี่นะคะให้รักษาความสะอาดนะคะ ถือขวดน้ำหรือว่าถืออาหารขึ้นมานะคะ ก็อยากให้นำขยะแล้วก็อาหารของท่านนะคะ กลับลงไปด้วยค่ะ เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมของเรานะคะ แล้วก็ เชิญชวนมาเที่ยวเมืองเลยกันเยอะๆนะคะ ตอนนี้อากาศกำลังดีเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ